สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูจอยอีกแล้วในรายวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง มาตราแม่กมนั่นเองนะคะ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยคุณครูจอยมีปริศนามาให้พวกเราช่วยกันลองทายดูนะคะ เรามาเริ่มจากปริศนาข้อที่หนึ่ง ฉันคืออะไรใบใหญ่กว่าถ้วย ใส่อาหารด้วย ลองช่วยทายกัน ฉันก็คือ ชามนั่นเองนะคะ ปริศนาที่สอง ฉันคืออะไรเอาไว้เย็บผ้า ปลายแหลมนักหนา หนูจ๋าลองทาย ฉันก็คือ เข็มนั่นเอง ปริศนาข้อสุดท้าย ข้อที่สาม ฉันคืออะไร เห็นได้บนหัว เส้นคลุมไปทั่ว ไม่กลัวร้อนเลย ฉันก็คือ ผมนั่นเองนะคะ พวกเราจะสังเกตเห็นได้ว่ามาตราแม่กมหรือมาตรากลมเนี่ย มันก็คือคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียว มีทั้งคำผสมด้วยสระเสียงสั้น และก็สระเสียงยาว คำที่ผสมสระเสียงสั้น เช่นคำว่า ชิม ตุ่ม ส้ม กลม และคำว่า หลุม นะคะ ส่วนคำที่ผสมสระเสียงยาว เช่นคำว่าสาม หอม เตรียม สวม และคำว่า เชื่อม นะคะ ทีนี้ให้พวกเรา มาฝึกอ่านสะกดคำในมาตราแม่กมกันนะคะ ไปเริ่มกันเลย คำแรกคือคำว่าสามสะกดว่าสออามอสาม คำต่อไปคือคำว่าร่ม รอโอมอรม ไม้เอกร่ม คำต่อไปคือคำว่า มะขาม มออะมะ ขออามอขาม อ่านว่ามะขาม คำต่อไปนะคะคำว่าตูมตาม ตออูมอตูม ตออามอตาม อ่านว่าตูมตาม คำต่อไปนะคะคือคำว่าจุ๋มจิ๋ม จออุมอจุม ไม้จัตวาจุ๋ม จออีมอจิม ไม้จัตวาจิ๋ม อ่านว่าจุ๋มจิ๋ม คำต่อไปคือคำว่าโครมคราม สะกด คอรอโอมอโครม คอรออามอคราม อ่านว่าโครมครามนะคะ คำต่อไปคือคำว่าล่มจม สะกด ลอโอมอลม ไม้เอก ล่ม จอโอมอจม อ่านว่าล่มจม คำต่อไปนะคะ คำว่ายิ้มกริ่ม ยออิมอยิม ไม้โทยิ้ม กรออิมอกริม ไม้เอก กริ่ม อ่านว่ายิ้มกริ่ม คำต่อไปนะคะ คือคำว่า ซุ่มซ่าม ซออุมอซุม ไม้เอกซุ่ม ซออามอซาม ไม้เอกซ่าม อ่านว่า ซุ่มซ่าม คำต่อไปคือคำว่า ต้วมเตี้ยม ตออัวมอตวมไม้โทต้วม ตอเอียมอเตียมไม้โทเตี้ยม อ่านว่า ต้วมเตี้ยม ทีนี้พวกเราลองมาฝึกอ่านคำในมาตราแม่กมกันนะคะ นักเรียนทุกๆคนจะสังเกตเห็นว่าจะมีรูปภาพด้วยนะ คำแรกไปเลย คำว่าส้ม คำว่าครีม คำว่าย่าม และคำว่ากระดุม ต่อไปเลยนะคะ คำนี้อ่านว่าแมงมุม ดอกเข็ม มะขาม ชมพู่ นม เสียม กระเทียม ชะลอม ดื่มน้ำ ทับทิม โคมไฟ ชมพู่ มะยม มะตูมเชื่อม ไอศกรีม มะขาม ความคิด ติดตาม ห้ามปราม สามเหลี่ยม เตรียมพร้อม ห้อมล้อม งอมแงม แจ่มใส ไอจาม ต่อไปคุณครูจะพานักเรียนเนี่ยฝึกอ่านประโยคที่มีคำในมาตราแม่กมกันนะคะ ไปเริ่มกันเลย พวกเราจะสังเกตเห็นรูปภาพนะคะ รูปแรก แม่กล่อมน้องนอน ต่อไปเลยนะคะ ต้มยำชามนี้มีรสชาติกลมกล่อม เธอยิ้มแย้มแจ่มใส ทำให้ดูน่ารักเสมอ นารีได้รับคำชมเชยว่าเป็นคนมีน้ำใจ นักเรียนชั้นป สองทับสอง ติดไข้หวัดกันงอมแงม ต่อไปจะเป็นบทร้อยกรองนะคะ พวกเราไปอ่านตามคุณครูกันเลย จิ้มลิ้ม ยิ้มกริ่ม นั่งชิมมะขาม ยินเสียงโครมคราม ตูมตามดังลั่น เอ๊ะ ใครซุ่มซ่าม ร้องถามทันควัน ถังไอศกรีมฉัน นั้นอยู่ดีหรือ จุ๋มจิ๋มตกใจ คว้าไม้มาถือ ใครทำบอกชื่อ ถ้าดื้อไม่ฟัง ต้วมเตี้ยมคลานไป โคมหล่นไฟพัง ร้องไห้เสียงดัง นั่งหน้าเศร้าใจ จบลงไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่านสะกดคำ อ่านคำ และอ่านเป็นประโยคนะคะ พวกเราอย่าลืมไปฝึกอ่านให้คล่อง ฝึกฝนบ่อยๆ เราจะได้อ่านเก่งๆกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูจบลงไปแล้วนะคะ สิ่งที่คุณครูพาอ่าน คุณครูสอน พวกเราก็นำกลับไปใช้ประโยชน์ หรือว่านำกลับไปฟัง หรือว่าฝึกฝนบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ